ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็ออกมาสวนนะครับ สวน หมักเม่านะครับ แล้วก็ออกมาหาหน่อไม้ด้วย หน่อไม้ที่สวนนะครับ เป็นหน่อไม้ป่านะครับ เป็นหน่อไม้ ป่านะครับ ที่สวนผมก็มีต้นหมักเม่ามีอะไรเยอะแยะนะครับ มีทั้งมะไฟขนุนนะครับ กล้วยแล้วก็มะม่วงเต็มเลย ในเขตอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครนะครับ สวนของผม ครับก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ ก็มาพูดถึง โค้ชวอลเลย์บอลของไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้แชมป์ซีวีลีกไปแล้วนะครับ แล้วก็มีข่าวนะครับว่าโค้ชยะแกก็ได้ อำลาทีม วอลเลย์บอลหญิงของไทยไปแล้วนะครับ คือแกก็ ออกนะครับ เพื่อที่จะเปิดทางให้คนใหม่เข้ามาคุมทีมแทน ซึ่งจากผลงานที่ผ่านมานะครับ ในเฉพาะชีวิตซีวีลีกครั้งนี้ก็ผมถือว่าแกทำได้ดีนะครับทำได้เยี่ยมนะครับ ก็เป็นผลงานของแกใน การแข่งขันซีวีลีกครั้งนี้ก็ถือว่า ทำได้ดีนะครับ เป็นที่น่าพอใจของใครหลายคน แต่มันก็จะมีคนที่ไม่ชอบด้วยนะครับ คือคนที่อยากให้แกออกไปอะพูดตรงๆอะ เพราะว่ามันไม่ประทับใจในผลงาน วี เอ็น แอล ที่ผ่านมานะครับ สำหรับ โค้ชคนใหม่ที่จะมาคุมทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยนี่นะครับ ก็ต้องบอกว่ายังไม่มี ข้อมูลที่ชัดเจนนะครับ ว่าใครจะได้มาคุมทีม ซึ่งโค้ชด่วนนะครับ ก็มีการทับทามไปหาแกแกก็ปฏิเสธนะครับ แกก็ยังไม่พร้อมที่จะมาคุมทีมชาติไทยต่อ ส่วนโค้ชออสนี่ก็ยัง ยังไม่มีข้อมูลเช่นกันนะครับ ว่าแกจะ รับปากลงมาคุมทีม ชาติไทยหรือไม่นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับที่คนส่วนใหญ่เชียร์โค้ชออสกลับมาก็เนื่องด้วยภรรยาของแกนะครับ ซึ่งก็เป็นอดีตนักวอลเลย์บอลหญิงของจีนนะครับ เป็นทีมชาติจีนแล้วก็เคยคว้าแชมป์โอลิมปิกมาแล้วนะครับ ก็อยากให้ภรรยาของแกนี่มาร่วมคุมทีมด้วยนะครับ สำหรับผมนั้นนะครับ ผมมองว่าตอนนี้ข้อมูลยังไม่ชัดเจนนะครับ ถ้าโค้ชนอกโค้ชต่างประเทศนี่ ผมก็ยังมองไม่ออกว่าจะเป็นชาติไหน จะเป็นใครมาคุมทีม ของไทยต่อนะครับ ซึ่งหลายคนก็มองนะครับว่าตอนนี้วอลเลย์บอลของไทยนี่ก็อยู่ในแบบขาลงแต่พูดกันตรงๆอยู่ในขาลงนะครับ อาจยังไม่อาจจะยังไม่เปรี้ยงป้างเหมือนสมัยที่โค้ชด่วนแกคุมทีมนะครับ เพราะว่าตอนที่โค้ชด่วนคุมทีมนี่ เราก็สามารถเอาชนะทีมชาติยุโรปไปหลายชาตินะครับ ทั้งที่มีระดับสูงกว่าเราเราก็ชนะมาแล้วนะครับ แต่พอมาในสมัย สมัยนี้นะครับ ตอนที่โค้ชยะแกมาคุมทีมก็ต้องบอกว่า ล้มเหลวนะครับล้มเหลว ไม่สามารถเอาชนะได้นะครับ แม้กระทั่งมาพ่ายทีมเกาหลีนะครับ มันมันก็เลยทำให้เป็นกระแสนะครับที่ต้องเปลี่ยน ผู้ฝึกสอนเปลี่ยนสตาฟโค้ชนะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับว่า ใครจะมาคุมทีมแทนโค้ชยะนะครับ สำหรับตัวผมนะครับผมก็พบก็เชียร์โค้ชออสนะครับก็เชียร์โค้ชออส ว่าอยากให้แกมาคุมทีมนะครับเพราะว่าภรรยาของแกนี่ก็ ก็อย่างที่กล่าวมาก็เป็นอดีตทีมชาติจีนนะครับจะด้วยจะจะได้มาช่วยกันคุมคุมทีมมาฝึกสอนมาสอนเทคนิคอะไรต่างๆและอย่างให้กับ น้องๆวอลเลย์บอลหญิงของไทยนะครับ ครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของวอลเลย์บอลของไทยนะครับที่กำลังจะ ตามหานะครับหรือจัดหาผู้ฝึกสอนคนใหม่ ตามหาโค้ชคนใหม่มาฝึก มาคุมทีมชาติไทยต่อจากโค้ชยะนะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปว่าจะเป็นใคร